อ่าไปน้ำหมักขี้หมูครับ คุณพ่อบ้านชัยศรีนะครับ น้ำหมักขี้หมูครับ ขนส่งตามระยะทางครับผม ไก่ไก่ไก่ก็เอาสองร้อยห้าร้อยหรือว่าฟรีก็ได้ครับ <laughs> ตามระยะทางอันนี้มาไกลครับผม <laughs> อีตัวอีพอครับค่ารถค่าน้ำมันหลักเพิ่นดูแลครับผม นัดกันว่าเป็นอาทิตย์แหละครับผม ไม่เห็นครับจังเดียว <laughs> อ่าน้ำหมักขี้หมูครับน้ำขี้หมูครับ อัดลงไปเลยครับผม ครับปล่อยลงไปเพราะว่าพื้นที่ รื้อยางครับปรับ ไม่ครับผม หย่อนแสง ปล่อยแล้วครับ โอเคครับน้ำหมัก เอ่อน้ำขี้หมูครับ ซาซาพ่อซาซาครับซาซาครับน้ำหมักขี้หมูครับ อายุธเออ
ก็มันให้เลือกให้ห่างนี่แหละ
เออว่าอยู่
รถติดเท่าไรก็ติดเท่าไรก็
ว่าอยู่ เออใจเย็นพ่อไปเรื่อยๆใจเย็นใจเย็นซาซาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันบ่ได้อยู่ โอเค
ท้องห่างท้องนี่
เออไปเลยพ่อไปตาซ่าไป ไปง่อยทางโน้นนี่อีกก็ได้พ่อเออให้ ปล่อยครับปล่อยน้ำหมักขี้หมูครับ
นี่แหละ
<laughs> หยุดก่อนพ่อหยุดครับ
ห่าง
<laughs> เออว่าอยู่
รถติดตลอดเลย
แม่นอยู่เออไปเพิ่นคือบ่เปิดเพิ่นคือบ่ไปก๊อกโอ้มันมันบ่ทั่วบ่อ้าย
ที่ไปยาวมันนี้แหละแล้วก็มีรถติด
เออเพิ่นคือบ่ใส่ โอเคครับปล่อยน้ำหมักขี้หมูครับผม รถคุณตานะครับมาเตอร์สีครับอืม เอาแสดงว่ายังหลายตัวนี้ไหม